สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมน้องเบสแล้วกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น เล่นอะไรดีวะ เริ่มเกมมาก็นี่โยนยิงให้หลบแบบดิจิตอลได้ จังหวะนี้หลบ อันนี้ยิงเข้าไปโอ้โหมันกระโดดว่ะเฮ้ยกระโดดทำไม กระโดดทำไมเดี๋ยวเจอนี่ไงน้องแตกไปดิ อุ้ยด่านเดิมเลยว่ะทุกคนนะด่านเดิมเหรอครับเนี่ยแกเอ้ยมันตีแรงจัดเลยวะอุ้ย มันตีแรงมากเลยอะ อึ๊บนี่โดนดันอันแน่โยนขี้ดินไม่โดนหรอก แต่ตอนนี้กำลังจะโดนเรียบร้อย ถ้าอาวุธระยะไกลน่าจะสู้มันได้อยู่นะทุกคนนะ ดูดิโดนมันเป๊ะฟรีเลยเนี่ยอุ้ยใจเย็น นี่ไง อะไรไม่รู้ของเราวะ เนี่ยโดนไปดิ ปึ๊บนี่ นี่เออเอ มันอย่างโกงเลยเว้ย เรียบร้อยชนะ โอ้อาวุธนี้อีกแล้วอาวุธนี้อีกแล้วที่เราแพ้ไปตอนนั้น เหมือนเขาจะให้เราคะแนนคะแนนเท่ากันให้ได้ แต่ว่า นี่โดนไปดิโดนกดเรียบร้อยตายไปซะ เอา นี่ระเบิดใส่อุ้ยมันเข้านิดเดียวเองเหรอ โอ้ดูมันตีดูดูมันตีเราดิทุกคนนะ damage ย่างแรงเลยอ่ะ นี่โดน damage มันเบาจังวะ เหมือนเขา nerf damage อีกแล้ว nerf damage ทำไม อุ้ย เออตายเลยเหรอวะ เป็นคอนเทนต์ที่ผมไม่มีอะไรทำนะผมมาทำเล่นๆ ทำเพื่อความสนุกของผมเท่านั้นฮึบพุ่งเข้าไปอู้หูโดนเรียบร้อยสวนกลับแตกเลย เฮ้ยพี่ก็เก่งเกินพี่เก่งพี่เก่งหรืออาวุธผมกากวะ นี่ไงโดนไปดิ อ้าวโดนโกงตายซะ เรียบร้อยอาวุธนี้โอ้อาวุธนี้มีโอกาสชนะสูงเพราะว่ามันเป็นระยะระยะไกลนะผม เอ้ยมาดิเว้ยน้องเรียบร้อยอย่างเงี้ยโดน อย่างเงี้ยโดนได้ โลแบบดิจิตอลโดนตรูแกไม่รอดหรอก แกไม่รอดแน่เร็วๆนี้ เร็วๆนี้แกจะไม่รอด เอาวิมันยังจะโดนอีกเหรอวะ เออโดนไปดีชนะ เฮ้ย อันแน่เหมือนเออเขาเอาระเบิดออกจริงด้วยว่ะเพราะว่าผมมาเล่นรอบสองแล้วไม่ไม่เห็นเจอระเบิดนะครับ โอ้ยเออเออตายเออ แม่งมันชอบกดไม่ติดว่ะทุกคนนะ เฮ้ยอืมยิงหัวเออยิงเข้าไปเออยิงฮะผมรอดแบบงงๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาฟาร์มเงินเพื่อแก้เงินที่เราซื้อไปนะห้าร้อยบาท เออ แต่ไว้กระทืบใส่เราไม่ตายเว้ยตายเองซะ เลิกตัดเลิกตัดแหน่หลบ นี่หลบเอ้ยเชี่ยมันหลบได้เองวะ นี่ไงโดนไปดิโดนโอ้โหแต่ดีฮัลโหล เรียบร้อยมันโดนลาวาตายเอง เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมกระทืบใส่ตรงนี้เลยโอ้โห damage ยั่งเบาอ่ะ damage เบาไปหมดเลยอ่ะตอนนี้ นี่ไง ซ้ำศพแต่ว่าไม่โดน โอ้โหจะสู้มันยังไงวะ อุ้ยคุย damage ก็แรงจัดเลยเฮ้ย ผมจะสู้อะคุณผมจะสู้คุณยังไง อึ๊บอือหือหลบย้ายทันวะ โฆษณาก็ขยันมาจริงเลยเว้ย เฮ้ยมาดิ อืมโดนตรูตาย ช็อตไปอย่างเงี้ยโดนอันนี้เฮ้ยมันกิ้งเหรอเฮ้ยเมื่อกี้นี่มันตีลังกาเหรอ เมื่อกี้นี่มันตีลังกาด้วยเหรอวะทุกคน เฮ้ยมันกดโอ้โหมันกดลงลงสองรอบตายเลย เฮ้ยโอ้ยอือหืออือหือโดนโอ้ยเอ้ยมันเจ็บเกิน เฮ้ยคุณก็ตีแรงจัดเลยวะมันตีแรงหรือเราโง่เองวะไอ้มันตีไม่เข้าอ่ะ จะสู้มันยังไงได้วะน่ะ เอ้ย โอ้ยกดเดินกดเดินไม่ติดเอ้ยเอ้ยเอ้ยมาดิมาดิมาดิ มาดิเออ อันนี้วับไม่มาไม่วับวับซะด้วยนะเมื่อกี้นี้ อึ๊บ อ่าวับให้เราลงน้ำอีกทำไมวะ ทำไปทำไมเออจะตายแล้ว วายโดน ลงไปซะจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วจะตายแล้วเรียบร้อย มาครับผม แต่วันนี้ฟันมันไม่โดนอีกแล้วอืมอืมโดนเคาะ มาดี เออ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  พอเราเจออาวุธอาวุธชั่วอาวุธ shovel คืนก็เรียบร้อยเหมือนกัน มันตีโหดมากเลยอ่ะ มันต้องรอให้มันในนี่ก่อนเออรู้แล้วรู้แล้วรู้วิธีสู้มันแล้วมา เริ่มรู้วิธีสู้แล้วต้องเรียนรู้แล้วตอนเนี้ยเรียนรู้ เนี่ยไฟอย่างนี้ตรงๆไม่ได้เว้ยมันต้องแบบเนี่ยมันต้องหลอยอ่ะ เนี่ยขนาดหลอยนะเนี่ย เมื่อกี้นี้เราตายก่อนมันเฮ้ยอาวุธเนี่ยผมเคยชนะมาแล้วรอบนึงอาวุธนี้รอบนี้ก็ต้องชนะเว้ยฮะ เฮ้ยมันหลอกเรามันล้อหลอกเราอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย อันนี้โดนเนี่ยอันนี้โดน โดนจริงๆอะแหละโดนนิดเดียวอะนะ อุ้ย เอาดิ เอาดิโดนเปล่าเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยฮะ มันบูเกินไปป้าอันนี้มันโกงเกินนะดูมันดี นะครับ โอ้โหดูมัน ระเบิดเข้าอย่างนิดเดียวอ่ะระเบิดยังเข้านิดเดียวอ่ะ เออทีเดียวไปซะ มา เออเอ้ย นี่ดูไปดิ เออ ดูไปดิ มันไม่โดน มันไม่โดนเลเซอร์นี่หว่า ลืมไปเลย เหมือนตอน ตอนนั้นน่ะ เออ ลืมไปเลยอะ ตายซะ ฮึม ก็ไม่เท่าไหร่นะวะเองอะ เรียบร้อย นะ มาเลย เออยุบ อุ้ย มาดิกิ้ง อืม หมุนเวียนใส่ วนเวียนใส่แม่งเอ้ย เป้ง เรา skill ก่อนครับ อุ้ย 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 โอ้โห ไม่โดนเลยว่ะ อืม อืม แทง เออ เออ เอาดิ เออ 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 เอาดิ จะตายแล้ว เออ ตาย เรียบร้อย อืม กระทืบใส่แม่แน่แน่หลอกหลอก อันเนี้ย อันเนี้ยตกปอบ อันเนี้ยตกจริง อันเนี้ยไปจริง อันเนี้ยเองอ่ะ อุ้ย มันช่วยเป็นการช่วยมันเฉยเลยเฮ้ย นี่ขอกระทืบสักซ้ำสักหน่อยดิ